สวัสดีครับผมมาอยู่กับ Channel มิเกล โอ พี นะครับผมนะวันนี้เป็นคลิปแรกสำหรับช่องนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูทุกเมนูที่อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush ให้ทุกคนได้ ฟังกันนะครับผมนะ ก็คลิปนี้อ่าเป็นเพียง ความเข้าใจสำหรับตัวผมเองนะครับผมนะถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยก่อนด้วยนะครับผมนะโอเคเราจะมาเข้าสู่เมนูของเกม One Piece Bounty Rush กันเลยนะครับผมเมนูแรกที่ทุกคน หลายๆคนอาจจะเคยเจอนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ
onepiece bountyrush。
เมนูแรกนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนภาษาของเกมเราจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับผมปุ่มสองปุ่มตัวนี้มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับผมทำง่ายๆเองเพียงกดตรงเมนูตรงมุมด้านซ้ายบนนะครับผมขีดสามขีดตรงนี้นะครับผม เมนูทั้งหมดก็จะมีอยู่หกเมนูนะครับผมให้เราไปกดที่เมนูที่สี่มันจะเป็นเมนูภาษานะครับผมนะกดเข้าไปแล้วก็มันจะโชว์ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนั่นเองนะครับผม ในที่นี้ผมจะขอใช้เป็นภาษาไทยนะครับผมผมไม่เก่งภาษาอื่นนะ อ่าแล้วกดโอเคเกมก็จะ restart หนึ่งครั้งนะครับ และเมนูทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทย นะครับผม
ワンピースバウンティーラッシュ。
โอเคส่วนปุ่มสองปุ่มตรงเนี้ย มันเอาไว้ใช้ในกรณีที่เรา อาอยาก โอนย้าย ไอ ดี หรือว่าเราได้ ไอ ดี มาใหม่อยากเอามาใส่ในเครื่องเรานะครับเราสามารถกดตรงนี้โอนย้ายข้อมูล นะครับผมถ้าเราได้ ไอ ดี มาแล้วเราก็ กดเข้าไปตรงการ กรุณาระบุ ไอ ดี โอนย้ายรหัสผ่านกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคแล้วเราก็ ใส่ เราก็ใส่ ไอ ดี ของเราเข้าไปที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งไว้หรือของคนนั้นที่ตั้งไว้นะครับเสร็จแล้วก็กดทำการโอนย้ายข้อมูลถ้าเราใส่ถูกนะครับผมมันก็จะเด้งเป็นชื่อชื่อ ไอ ดี ของเกมนั้นมาให้ นะครับแล้วก็กดตกลงแล้วก็ restart รอบหนึ่งก็จะเข้าได้นะครับผมส่วนตัว Google Account Google ตัวนี้ก็สามารถ เราสามารถอ่า อะไรเราสามารถบันทึก ไอ ดี เกมนี้เข้ากับอีเมล Account Google ได้นะครับผมเวลาเราสลับเราก็ไม่ต้องใส่รหัสเราแค่กดคำว่า Google แล้วก็เลือกแค่นั้นเองก็เข้าได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ตรงคำว่าประกาศประกาศส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่ เกมอ่าเซิร์ฟมันปิด นะครับเราอยากรู้ว่ามันปิดจริงไหมหรือว่าเป็นที่โทรศัพท์เราหรือเป็นที่ขึ้นอะไร เรามาดูตรงนี้นะถ้าเกมมันปิดก็มีประกาศตรงนี้ว่า เกมปิดปรุงนะ เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลา เซิร์ฟ global นะครับผม เวลาไม่ใช่เวลาไทย นะครับสามารถไป ขอจากทางเว็บก็ได้ ในกลุ่มก็ได้จะลงเวลา ไทยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนภาษาแล้วก็เมนูหน้าจอตอนเข้าทีแรกนะครับ อ่าเราก็เข้าเกมมาได้แล้วนะครับผมนะ มาดูเมนูในส่วนของเกมกันบ้างนะครับผมนะ ผมจะมาไม่ มาแนะนำเมนูพวกตั้งค่าต่างๆ ให้ก่อนนะครับผม ส่วนเมนูอื่นเดี๋ยวมาไว้คุยกันทีหลังในเรื่องของ แบบเมนูรายละเอียดพวก battle พวกโซโล่พวกอะไรนี้นะเดี๋ยวผมมาอธิบาย ในคลิปอื่นภายหลังนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเมนูที่เป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวเกมให้ฟังก่อนนะครับผมก็เรามาดูที่เมนูมุมขวาบนนะครับผมขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เมนูนะครับผม ก็จะมีเมนูเพื่อนเมนูไอเทมพวกนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะไล่มาเลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะไล่มาเลยนะครับผมนะ ก็มาดูที่เมนูเพื่อนนะครับผมตรงนี้ มันก็จะโชว์ว่า ไอ ดี เรามีเป็นเพื่อนกับใครบ้างนะครับ อ่านะครับผมตรงนี้ก็จะมีมีเพื่อนนะครับผมจำกัดเพื่อนได้แค่สองร้อยคนนะครับผม อ่ามันก็จะมีโชว์ว่าเราเป็นเพื่อนกับใครบ้างนะครับผมการขอเป็นเพื่อนก็หลังจบ battle สามารถกดเข้าไปดู ไอ ดี แล้วกดขอเป็นเพื่อนได้นะครับผมหรือว่า กดค้นหาจาก ไอ ดี เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับผมส่วน ไอ ดี ของเราก็อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ นะก็จะมีพวกเข้าส่งคำขอไปแล้วรอตอบรับ แล้วก็อันนี้ก็เขาส่งมาหาเราแล้วเรารอเราตอบรับนะครับ อ่ะสำหรับเมนูต่อไปครับผมเป็นเมนูไอเทมนะครับผมถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะโชว์ไอเทมทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมของเรานะครับผมนะ ก็จะมีพวกตัวที่เป็นลูกแก้ว boost พวกนี้ลูกแก้ว up skill ลูกแก้ว up boost นะครับผมแล้วก็พวกที่เป็น การ์ดนะครับเป็นบัตรทองเป็นบัตรฟ้าที่เรามีแล้วก็พวกไอเทมเพิ่มเพิ่มตัวเล่นอ่า survival พวกนี้นะครับแล้วก็ชิ้นส่วน ออฟ ตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนของออฟเศษทองพวกนี้เศษตัวละครที่เรามีในเกม นะครับผมตัวที่เราไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผมนะ อ่าก็เศษ บอกเศษทอง สามดาวสองดาวสี่ดาวพวกนี้นะครับผมออฟทำ over boost พวกนี้นะครับมันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผมการรับโชคพวกนี้นะครับการรับโชคก็จะเป็นการที่ใส่ในเวลาที่เราจะเล่น battle นะครับ เราสามารถทำให้เรา เพิ่มการรับไอเทมได้อย่างอันแรกก็จะเป็นพวกเศษตัวละครนะครับผมอันที่สองจะเป็นพวกเศษตัวละครที่มีตัว legend นะครับผมแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นพวก เงินนะครับผมจะได้เพิ่มน่าจะประมาณ พันหรือสองพันประมาณนี้นะครับอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตัว อัพเลเวลของตัวละครตาม rank นะครับสมมติว่าเราอยู่ rank เอส ตัวละครเรามันมีสี่ดาวเราอยากให้มันเป็นหกดาวเวลาเล่นเราก็กดแชร์ตัวนี้ได้นะครับผมแต่ฤดูกาลหนึ่งมันได้แค่ประมาณสองใบ นอกนอกก่อนว่าเราจะเติมนะครับผมนะ แล้วก็เมนูต่อไปวัสดุวัตถุดิบเหรียญตรานะครับผมก็จะเป็นพวกเศษเหรียญนะครับผมเศษตัวละครที่ทำเหรียญนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็เศษออฟเหรียญที่เรามีใน ไอ ดี นะครับผมถ้ากดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดให้อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับผมอย่าหลงไปกดตรงขายขายไอเทมนะครับผมหายไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีเศษพวกเหรียญอีเวนต์พวกนี้นะครับผม อีเวนต์เก่าๆที่เราเคยเก็บมาแต่มันหมดเวลาแล้วมันก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่มันสร้างไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับ เมนูต่อไปอันดับครับผมก็จะโชว์อันดับต่างๆสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในเกมนะครับผมอันดับพวกที่เป็นแบบ อ่านะครับผมคะแนนลีกนะคะแนน challenge พวกนี้คะแนนตีบอสพวกนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้ใครอยู่อันดับหนึ่ง ของเซิร์ฟในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันอ่าใช่สิบห้าวัน นะครับผมนะ ก็จะมีบอกนะครับว่าแต้มใครเยอะสุดนะครับผม อ่าเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่า ไอ ดี เขาเป็นไงคนที่ได้อันดับหนึ่งมันก็จะมีรายละเอียดของเขาต่างๆนะครับผมพวก Overboost พวกนี้ เราสามารถกดขอเพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้นะครับผมมีโชว์เหรียญได้โชว์ฉายาได้นะครับผมแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูปาร์ตี้ของเขาได้นะครับผมว่าเขาใช้ปาร์ตี้อะไรใช้ตัวอะไรจัด sup ยังไงเราสามารถเข้าไปดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเผื่อแบบคนเก่งๆ ไปดู sup เขานะครับผม sup เขาค่อนข้างดีเลยนะครับผมน่าจะประมาณ หกหรือเจ็ดแท็กได้มีมนุษย์เงือกด้วยนะครับ สีฟ้านะครับผมเขาเล่นโรเจอร์คู่เอสเอ็กตัวละครก็สามารถกดเข้าไปดูเหรียญเขาได้นะว่าเขาใช้เหรียญอะไรบ้าง ใช้ออฟแบบไหนนะครับผมตัวนี้เขาเน้นไปที่ออฟพลังป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับผม เขาเน้นไปที่ def กับเลือดนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเมนูอันดับนะครับผม ต่อไปเป็นเมนูตัวเลือกเมนูตัวเลือกก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่ากราฟิกเสียงแล้วก็ปรับมุมกล้องพวกนี้นะครับอันแรกก็จะเป็นพวกกราฟิกนะครับผมก็จะมีโหมดข้อมูลสูง คุณภาพสูงมีโหมดปกติแล้วก็โหมดข้อมูลน้อยนะครับผมแล้วก็ปรับพวกการแจ้งเตือนพวกนี้ได้ นะครับแบบเหรียญเสร็จแบบนี้มันก็จะมีการแจ้งเตือนมาให้นะครับ อ่าแล้วก็ ผมใช้เป็นโหมดข้อมูลน้อยโทรศัพท์ผมไม่แรงนะครับผมเนี่ยขนาดนี้ยังกระตุกเลยนะครับ อ่าเสียงแบบนี้ครับผมเสียงอะไรก็จะเป็นพวกเสียงเพลงนะครับ นี่เราสามารถครับ เสียงเพลงก็จะดังขึ้นนะครับ หรือลดลงก็ได้อันนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์เวลาแบบ เราโจมตีศัตรูเสียงแบบเสียงปืนเสียงดาบเสียงอะไรเสียง skill พวกนี้ นะครับส่วนนี้จะเป็นเสียงคน นะครับเสียงเวลาเขาพูดนะครับตัวละครพูดเวลาพูดการใช้ skill หรือตอน dodge หรือว่าดึงธงมันจะมีคำพูดของเขาอยู่ สามารถลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็สลับเมนู Battle นะครับผม Battle ก็สามารถพวกปรับมุมกล้องนะครับผมมุมกล้องซ้ายขวามุมกล้องขึ้นลง สามารถปรับได้นะครับผมความลื่นความไหลหรือว่าหมุนให้มันไปไกลแบบนี้ นะครับสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับส่วนเมนูอื่นๆอ่าเดี๋ยวเรามาดู ผมจะอ่ามาเปิดตอนที่เล่น Battle เลยดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าสำหรับเมนู Battle นะครับผมนะ อ่าจะไปดูที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันกับในเมนูนะ ตัวนี้ก็ปรับมุมกล้องซ้ายขวาเดี๋ยวลองดูนะฮะ มันน่าจะแบบหมุนได้ไกลเห็นไหมครับผม มันจะหมุนได้ไกลขึ้นและเร็วขึ้นนะไม่ใช่ไกลขึ้นดิ มันจะแบบตอบสนองเร็วขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นห้าเหมือนเดิมให้ดูนะครับ อ่า นี่มันก็จะตอบสนองช้านะครับผมนี่ แต่จริงๆตอบสนองไวไปก็ไม่ดีครับ บางจังหวะหมุนรอบทิศตัวเองเลยนะฮะ โอเคนะสำหรับมุมกล้องนะครับผม ก็จะมีทั้งซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ทิศทางมุมกล้องนะผมสลับด้านอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบปกติก่อนนะ ผมเลื่อนไปด้านขวากล้องก็จะหมุนไปทางด้านขวาแบบนี้นะครับอ่าเหมือนเราเลี้ยวขวาหมุนไปทางซ้ายก็จะเหมือนเราเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็ถ้าแบบอ่าเป็นตัวที่เป็นสลับด้านอ่ะผมจะลองหมุนไปทางขวา กล้องมันจะไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายก็จะไปทางขวาก็คือมันจะกลับด้านนะฮะ มันจะกลับด้านกันผมผมเลื่อนขึ้นบนเนี่ย มันจะคือเราขึ้นบน แต่ผมเลื่อนข้างล่าง มันจะกลายเป็นว่า เราก็จะยิงก้มลงประมาณนั้นนะครับอ่าปรับปกติ แล้วก็กล้องอัตโนมัตินะตรงนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นการแบบอ่าสมมุติอ่าโอเคอัตโนมัติคือเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเห็นไหมผมเดินไปเหมือนกล้องมันหมุนไปทางทิศทางที่แบบ ให้มันเป็นข้างหน้าของตัวละครให้เราอัตโนมัตินะครับผมอ่าผมลองจะปิดดูนะครับผม ถ้าผมปิดดูอ่าปิดปุ๊บ ผมเดินไปข้างหน้า ถ้าผมเลี้ยวกล้องมันไม่เลี้ยวนะ กล้องมันจะอยู่มุมเดิมนะครับนี่กล้องมันก็จะอยู่มุมเดิมมันจะไม่หมุนไปตามเรานะครับผมนะอ่าเดี๋ยวจะปรับเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่ค่ากล้องเวลาหมุน เวลาเราเลี้ยวกล้องมันจะหมุนไปเห็นไหมครับก็จะเล่นสะดวกขึ้นนะครับผมแต่บางคนชอบแบบเอามือลูดเอาก็ปิดไปก็ได้นะครับโอเคเมนูต่อไปอ่า minimap นะครับผมอ่าปกติตรงนี้นะ minimap อยู่ตรงนี้นะอ่าส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นแบบนี้นะก็คือผมจะได้รู้ว่าเราอยู่ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะของ map แต่บางคนก็จะชอบเป็นแบบหมุน minimap นะครับผม minimap ก็จะหมุน หมุนไปตามการหันหน้าของเรา แบบนี้เห็นไหมฮะ map มันจะหมุนไปนะ สังเกตได้นะอ่า map มันก็จะหมุนไปด้วยเห็นไหมครับ นี่ นี่แบบนี้นะฮะเออพูดไปด้วยเล่นไปด้วยอีก <laughs> ผมขอปิดนะผมไม่ชอบแล้วก็ตัวนี้นะครับผม มันอ่านว่าวิจูนไม่ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านว่าดีเพจกันแล้วกันนะครับผมตัวที่เป็นเลื่อนซ้ายล่างขวาเลื่อนที่เราเดินนะครับผมมันก็จะสามารถแบบปรับเป็นอันเล็กนะครับผมแล้วก็ปรับเป็นขนาดกลางแบบนี้นะครับผมส่วนตัวผมชอบใช้อันใหญ่นะเพราะว่านิ้วผมชอบเลยออกจากวงกลมไปนะมันจะเลื่อนยากนี่ครับสำหรับใครหลายคนที่เล่นกับคอมก็ใช้จอยเล่นนะเขาก็จะใช้ปรับเป็นอันเล็กนะจะได้ไม่บังหน้าจอนะครับผมนะก็อันต่อไปก็จะเป็นการจับเป้าหมายอัตโนมัตินะครับ ปกติก็จะออนไว้อยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าแบบเรากลัวไม่โดนเราก็กดเล็งเอานะ ตอนนี้ผมปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เออถ้าอยู่ใกล้มันก็จับอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ คิดว่านะมันน่าจะคือตัวนี้แหละนะครับ แต่เปิดไว้ดีกว่านะครับ ผมจับเป้าหมายอัตโนมัติ เหมือนกับตอนเราดอท ถ้าเราดอทดอทพ้นอ่ะเหมือนกล้องมันจะหมุนกลับมาให้ตัวที่เราดอทติด ก็พยายามที่จะให้เราไอ้ตอบโต้ตัวนั้นประมาณนั้นนะครับ ผมคิดว่านะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ผมสามารถเปลี่ยนมุมมองของการปรับปุ่มนะครับ สมมติว่าปรับไปทางซ้ายและขวานะครับ มันก็จะทำให้เรามีมุมมองหน้าจอกว้างขึ้นแต่นิ้วเราอาจจะไม่พอดีกับขอบโทรศัพท์ของเรานะครับ เห็นไหมผมผมเริ่มเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับผมผมไม่ชินนะก็สามารถปรับได้นะผมหน้าจอกว้างหน้าจอใหญ่ๆผมก็จะปรับเป็นแบบเดิมนะ มันก็อยู่ตรงกลางๆหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็เมนูใกล้จะหมดแล้ว เมนูสุดท้ายก็แสดงไกด์อ่ะแสดงไกด์เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะอ่าแสดงไกด์นี่มันจะขึ้นเห็นไหมครับ เกียรติสมบัติกำลังฟื้นฟูนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบแป๊บนึงอ่าพอเราปิดปุ๊บนี่การแบบเกียรติสมบัติหรือว่าแบบมันจะโชว์ว่าแบบเราเพิ่มพลังโจมตีพวกนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับผมตัวหนังสือพวกนี้นะหรือว่าเราแบบหลบพ้นแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมจะไม่กดแสดง มันก็จะไม่โชว์เลยนะครับ เอ้าโชว์แล้วเหรอ ผมเปิดแล้วนี่ว่าเออมันก็จะเริ่มโชว์ขึ้นมา เออผมเปิดแล้วโอเคฮะเมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับอ่าเมนูต่อไปครับผมจะเป็นเมนู Sticker Battle ครับอ่าเกมนี้ก็สามารถส่งสติกเกอร์ได้นะครับ ก่อนเล่นระหว่างเล่นสามารถส่งได้ สามารถแจ้งเพื่อนได้แบบขอโทษแบบช่วยด้วย พวกนี้สามารถส่งมาจะเด้งตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมานะครับผมนะเราสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์ได้ก็แค่ลากมันไป จับตรงนี้แล้วก็ลากไปแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มีเมนูปิดสติกเกอร์ด้วยนะครับผมตัวที่เราไม่อยากเห็นเพื่อนเราหรือว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็จะส่งไม่ได้สำหรับสติกเกอร์ตัวที่เราปิด สมมุติว่าสมมติว่าเราแบบไม่ชอบโจมตีบอสแบบนี้เราก็กดปิดได้ ใครที่ส่งสติกเกอร์นี้มาเราจะไม่เห็นนะครับผมแต่คนอื่นเห็นนะคนอื่นเขาไม่ได้ปิดนะครับอ่าเมนูต่อไปก็เป็นการสนับสนุนก็จะเป็นพวกที่เป็นการแจ้งแบบแจ้ง ไอ ดี แจ้ง ไอ ดี เสียประมาณนี้นะครับผมมันก็จะโชว์ ไอ ดี ของเรากดเข้าไปถัดไปหนึ่งครั้งมันจะเด้งเข้าเว็บนะครับถ้าวิ่งเข้าเว็บของเกมนะครับนะแล้วก็การเชื่อมต่อข้อมูลจะเป็นการอ่าชาญ ไอ ดี ครับการสร้างรหัสนะครับสมมติว่าเราจะขายรหัสนี้หรือว่าเอารหัสนี้ให้คนอื่น เราสามารถตั้งรหัสตรงนี้ได้นะสมมตินะครับ อ่า สมมติผมตั้งไปแบบนี้ปั๊บ นี่เราสามารถแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้หรือว่ากดคัดลอกไว้ได้นะครับผมแต่คัดลอกได้ทีละอันนะไปวางแล้วก็กลับมาคัดลอกอีกอันหนึ่งพอตั้งเสร็จก็กดยืนยันแล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับ นะ อ่าการเชื่อมต่อข้อมูลก็เสร็จสิ้นประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงนะผมเชื่อมต่อ Account Google มันก็สามารถเชื่อมต่อ ไอ ดี เข้ากับตัวอีเมลของเราได้นะครับผม เวลาเราใช้แบบเรากลัวรหัสมันหายไปหรือว่าเรากลัวเราลืมรหัสหรือว่าลืมทานเราก็กดเชื่อมต่อผ่าน Google ได้ เราเข้ามาใหม่อีกรอบเราก็กด Google นะครับแค่นั้นเอง นะ โอเคช่วยเหลือก็จะเป็นการแบบเป็นไกด์นะครับผมเป็นไกด์ในเมนูต่างๆพวก private solo ฝึกพิเศษเหรียญตราพวกนี้กาชาพวกนี้นะครับจะมีวิธี บอกหรือว่าเป็นไกด์เหมือนตอนเราเล่นทีแรกให้ดูนะครับผมส่วนเมนูพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับผมถ้าคลิปนี้มีคนดู <laughs> นะครับ อ่าอื่นๆนะครับอื่นๆก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์เครดิตนโยบายพวกนี้ความเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับของเกมข้อมูลของเกมลิขสิทธิ์ของเกม แนวทางของเกมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว กลับไปยังหน้า title อ่ะก็จะใช้ในเวลาที่เราเลิกเล่นเกมกดออกจากเกมนะครับผมผมถ้าเป็นผมก็จะกดเข้าเมนูแล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะให้เรากดไปที่หน้าหลัก พอไปถึงหน้าหลักเราก็กดปุ่ม Home กลับไปหน้าปกติของมือถือเราได้ก็จะเป็นการปิดเกม
ワンピース
นะครับ
bountyrush。
อ่ะ อ่าเมนูต่อไปครับผมมาดูฝั่งที่เป็นฝั่งซ้ายกันบ้างครับผมตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับผม อ่าโปรไฟล์ของเราก็จะเป็นแบบนี้เวลาคนอื่นเขาเข้ามาดูเขาก็จะเจอโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ อ่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างเดี๋ยวมาดูนะครับผม อย่างแรกส่วนที่เป็นตรงนี้นะเราสามารถอ่ากดเข้าไปตรงฟันเฟืองตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็เปลี่ยนไอคอนตัวละครได้นะครับ ชื่อตัวนี้นะครับผมมันจะใช้เวลาสามสิบวัน นะครับในการเปลี่ยนหนึ่งครั้ง นะครับถ้ายังไม่ถึงสามสิบวันมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วก็ความคิดเห็นตรงนี้มันก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับผมเราคิดอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลย นะครับส่วนไอคอน เรามันก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครได้แต่ต้องเป็นตัวละครที่เรามีในเกมใน ไอ ดี ของเราเท่านั้น นะครับผมถ้าเราไม่มีเราก็ใส่ไม่ได้นะครับ นะ อ่าสำหรับหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกว่าแรงเราอยู่เท่าไหร่นี่แรงเก้านะครับมีคนถูกใจ ไอ ดี เราไปแล้วสิบสองครั้ง ไอ ดี ผู้เล่นแล้วก็อันนี้จะเป็นพันธมิตรหรือว่าเรือนะครับผม มันก็จะโชว์ชื่อเรือด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนเมนูข้างล่างตัวนี้นะฮะโอ้ย เมนูข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าปาร์ตี้นะครับ มันก็จะโชว์ปาร์ตี้ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมนะ แล้วก็ผลงาน ก็จะโชว์พวกต่างๆว่าชนะกี่ครั้ง เอ็ม วี พี กี่ครั้งได้กี่คะแนนเล่น Survivor เล่น หกสิบ Second ไปเท่าไหร่ภารกิจจบไปเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ Championship ตัวนี้นะครับ ถ้าคนได้เคยเข้าร่วม Championship มันจะมีตรงนี้ให้นะครับ ตอนนี้กำลังจัด Championship กันเลยนะครับ น่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้า วันได้แล้วนะครับ อ่า สลับหน้าผลงาน ต่อไปเป็นความสำเร็จ เป็นความสำเร็จตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวละคร ตัวที่เป็นพวกฉายาวิบวับนะครับ เนี่ยว่าจะได้แล้วกี่อันจะเป็นสีทอง สีเงิน สีแดงนะครับ ถ้าเราอยากดูเราสามารถกดเข้าไปที่ตัวละครที่เราเล่นได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ฉายา มันก็จะโชว์ฉายาทั้งหมดที่เราได้ในเกมนี้ของเรานะครับเนี่ย ผมได้มาแล้วสิบฉายา ฉายาไม่ใช่สายา นี่ครับ อ่า อันนี้เป็นเข้มๆเนี่ยนะครับ อันนี้มันจางๆก็คือเรายังไม่ได้นะฮะ ถ้าเราอยากสนใจอยากได้ฉายาเนี่ยเรากดเข้าไปดูว่าเราต้องเล่นตัวไหนถึงได้นะครับผม อย่างตัวนี้ ตั้ง ตั้ง ซี พี ไนน์ Bruno เป็นตัวละคร แล้วชนะได้อีกร้อยครั้งนะครับผม อ๋อ ไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าของร้านเหล้า เอ้ย เอ้ย ฉายานี้ดีว่ะ ในเกม ไอ้นี่ไม่ใช่ในการ์ตูนนะครับ เป็นเจ้าของร้านเหล้านะครับ ในภาคที่เป็น Water Seven นะ ตอนที่แบบแฝงตัวเข้าไปในไอ้โรงต่อเรือนะครับผมเพื่อหาอะไรนะ แบบเป็นอาวุธโบราณนะครับ นะ นี่ส่วนตรงนี้ผม ตรงนี้มันกลมๆ แล้วก็ว่างๆอยู่ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเหรียญแล้วก็เพิ่มฉายาเข้าไปได้นะฮะ อ่า ฉายา สมมติเราอยากได้ เราจะได้ฉายาไหนมาเราก็กดโชว์เข้าไป มันจะเป็นแบบว่าความสำเร็จของเราเวลาเขาเข้ามาดูติดท็อปแบบนี้ผ่านอีเวนต์นี้มาอย่างเงี้ย มันก็จะบอกถึงแบบความพยายามหรือไม่ก็ระยะเวลา บางคนฟิล์มเลสเนี่ยตั้งแต่ปีฟิล์มเลสปีเท่าไหร่วะ สองพันสิบสอง สองพันยี่สิบป่ะ สองพันยี่สิบสอง เออ ฟิล์มเลสอ่ะมันก็จะมีให้อย่างเงี้ย แสดงว่าไอดีนะเขาเล่นมานานประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเหรียญนะครับผมก็มันก็จะอยู่ตรงที่เดียวกันนี่แหละ แค่กดตัวนี้เหรียญตรานะครับผมสามารถนี่กดโชว์ไปได้เลย พอกดโอเคนะครับ สามารถใส่เป็นเหรียญ เหรียญสี เหรียญเก้า เหรียญที่เราชอบ หรือว่าเหรียญหายากครับ กดโชว์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไอคอนตัวละครตรงนี้นะครับ สามารถกดโชว์ได้มากสุดถึงสามตัวนะครับ สมมตินะนี่มันก็จะมีเมนซ้ายขวา มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมจะโชว์สามตัวนะ แต่ส่วนตัวผมชอบตัวเดียวมากกว่า เห็นเต็มๆตัวนะครับ โคจามอน <laughs> คนเขียนน่าเกลียดมากเลย โอเคโชว์ตัวเดียวพอ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ สามารถกดแชร์ได้เลยนะ มันจะเป็นรูปนี้แคปไปเลยนะ ส่งไปในไลน์ใน Facebook ให้เพื่อนเราได้นะครับ ผมลองดูละ นะ โอเค เมนูด้านบนก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับเมนูด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะมาต่อในคลิปหน้าดีกว่านะผมผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ต่อเรื่อง เมนูต่างๆที่อยู่ด้านล่างกัน นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องนะครับผมหากมีอันไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่ามีคำแนะนำใดๆก็สามารถเมนเข้ามาได้ หรือว่าอยากให้ผม ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เมนมาได้ผมจะพยายามทำให้ทุกคนเลยนะครับผม สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ